วงไปหาวอยฮะ อืมเซอร์วันนี่อ่ะ
แต่ก็ยังมีโอกาสมันกักแม่น้ำล้อช็อกอยู่
เออจะลดท็อกหรือเปล่าอะไรก็ไม่แน่นะ
ใช่ครับผมอ่ะเฟสแคนครับผมอาจจะต้องจับทางใหม่
โอ้โห
ผมว่าเกมที่แล้วเสียเปรียบจริง คือโดนทั้ง อี เอ รับอยู่แล้วก็มีคนมาเข้าข้างหลังอีก อาร์ คิว
อืม
มันเลยยากหน่อยนะสำหรับเฟสแคนแต่ถ้าเป็น สี่สี่ ผมมองว่าเฟสแคนก็ยังคงไม่ได้แพ้ใครง่ายๆนะ
ใช่ timing อาจจะแบบยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ครับโซแวมไพร์ที่ผมบอกเลยนะภาพตัดครับผม
อืม ภาพตัดจริงนะหายไปไหนไม่รู้
ไปถึงนักพากย์เนี่ย ไม่ไม่รู้เลยไปตอนไหนแต่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีสัญญาณ
ใช่ครับผม อ้าวแล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนกรูบัคเนี่ยส่งผู้เล่นสำรองลงไวเลยนะครับเป็นสติ๊กลี่เนี่ยลงมาแทนนะ เฟสแคนครับผมขับไปที่มิลต้าครับน่าจะเป็นเมืองที่ฟาร์มง่ายที่สุดนะของเขา ยาวกันไป
ใช้เวลานิดนึงฮะช่วงต้นถ้าจะไปเมืองหลักนะฮะจากลายสปิด
เมื่อวานชาโคนี่โชว์ฟอร์มแบบว่าเก็บหนึ่งเก็บสองหนึ่งเก็บสามสองเกมเลยนะเอาเรื่องจัดชาโคเมื่อวาน
อืม วันนี้ต้องมาแล้วแหละ
โอ้โหไปแล้วหนึ่ง ทำไปก่อนเลยเรียบร้อย
จะไปเก็บ
มาไหม
จะไปเก็บไหมเพื่อนตอนนี้ โอ้โห
<laughs> ไปกันต่อครับผม เกมที่แล้วที่สองนาทีเงียบสงบ เกมนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันแต่วงเกมนี้มันค่อนข้างกลางแผนที่มากกว่าไงอาจจะแบบอย่างเกมที่แล้วมันวงซ้ายใช่ไหมทีมจากขวามันมูมันเยอะพอมันเป็นกลางแผนที่เนี่ย
ครับผม อืม
อาจจะมาหลายๆทางอาจจะไม่ได้ปะทะกันแบบนั้นก็ได้
อ่าใช่
นะครับ
โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ไปลงน้ำนะฮะแต่ว่าเขาเรียกว่ามุมทางด้านซ้ายเนี่ยในการไหลเข้าแผนที่พื้นที่ในวงก็จะหายไป
อืม มันเป็นชายหาดเออ
เออ
เอ็น ซี ทู ครับผมกำลังโดดเด่นเลยครับตอนนี้จับคู่เล่นกับเทอร์นี่เคนี่ผมบอกเลยว่ามีขนลุกนะทีมที่เจอ เขาข้อจัด
นี่หน้านี่อย่างที่บอกยิ่งเล่นยิ่งมาเรื่อยๆนะเรื่องของฟอร์มเรื่องประสบการณ์ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะแบบเทียบเท่าแหละใช้คำว่าแบบ
อืม
เริ่มแบบ เอาอยู่อ่ะ
ใช่
อืม ไว้ใจได้นะฮะ
ถูกต้องครับผม โบ โบซิอุสวินแล้วก็ท็อปครับแฟต
เนี่ยเวียดนามสามทีมครับทีมซีเคทแฟตดีทเวียคะแนนเนี่ยเท่าเท่ากันเลยนะห่างกันแค่หนึ่งคะแนนของทีมซีเคท
ใช่
แล้วเป็นการได้มาจากเกมเมื่อกี้เกมเดียวฮะ <laughs> ขึ้นมาเป็นที่สามเลย
ถูกต้องครับผม
ไก่เดียวรู้เรื่อง
เหมือนกันนะถ้าทางด้านของพวกแบบอาอาทีมอันดับสิบลงไปเนี่ยถ้าได้ไก่หนึ่งก็ขึ้นมาหน้าแรกที่ top ห้าได้ได้เลยเหมือนกันถ้ามีคิวเยอะด้วยนะครับ
ใช่ครับ นี่โทดักแยกมาฟาร์มคนเดียวแค่นี้
ครับผม เป็น phase ฟาร์มกันไปครับตอนนี้ blue zone เริ่มบีบแล้วครับสำหรับวง phase ที่หนึ่ง เราแข่งขันกันวันสองวันนะท่านผู้ชมซูเปอร์เอ็นแต่ว่ากฎไม่เหมือนกันนะลืมอย่างที่บอกกันไปใช้กันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่สแมัครู
สแมชลู
ไม่ว่าคุณ
รอบนี้ยี่สิบแต้ม
คุ้นชินแล้วแหละนะฮะ
คุณชินแล้วแต่กลับมาเป็นยี่สิบแต้มอีก
อืม <laughs> ปรับไปสิบแล้วมันง่ายเกินไป
แต่ที่น่าแบบว่ามีน่าสนใจนะพอมันเป็นออฟไลน์อ่ะงานรอบ final แล้วถ้า
ครับ อืม
Smash Rule มันจบสองเกมก็จะน้อยนะ
เหงาเลยเนี่ย
เหงานิดนึงคนสุดท้ายวันสุดท้าย
แต่ว่าเชียร์ก็เชียร์มันนะหมายถึงว่าถ้าตึกถ้าอ่าถ้าไปแตะตัวของ
แต่ก็เชียร์มัน
match point ได้เนี่ย
อืม
แต่ว่าผมเห็นมีทีมงานแจ้งมาว่าถ้าวันนี้ใครได้ที่หนึ่งตารางพรุ่งนี้จะได้เลือกเกมที่เจ็ดใช่ปะเออ
ถ้ามีต่อถ้ามีต่อ
อ่า
ซึ่งผมมองว่า มันก็อาจจะมีต่อ
แต่ถามว่ามันได้เปรียบขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นวะ
ไม่ได้ขนาดนั้นแค่อะสมมติมันแต่มันก็มีไง คุณจอแบบว่า เฮ้ย ทีมเราแม่งไม่ค่อยชอบมิรามา
อ่า
เลยไม่เลือกมิรามาไง
ตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปเลือกเอียนเกิลมากกว่าหรือว่าถ้าเป็นไอเลือกรอนโดอะไรอย่างเงี้ย
เลอร์โดสองเกมเลยแล้วไปได้อย่าไปถึงดีกว่า
นะครับผม อย่าไปถึงดีกว่านะครับผมหวังว่า
ครับผมพวกนี้
แต่สามเกมต้องขั้นต่ำผมคิดว่านะอาจมันสองเกมยากแล้วตอนนี้
ด้วยคะแนนแหละครับที่โดนปรับเพิ่มมา
เนี่ยอย่างสมมุติถ้าวันนี้มันเป็นวัน Smash Rule นะ แล้ว อี เอ อย่างเกมแรกทะลุยี่สิบสมมติไปละเกมสองเนี่ยมีแต่คนรู้ว่าต้องไก่ต้องไก่ไม่ได้ที่สองอีก
ไม่ไม่ไก่
ไม่ไงแต่เกมนี้ถ้าไก่จบถ้าไก่ได้ไก่เดี๋ยวไปเก็บจบที่สองอีกบันเทิงบอกให้
<laughs> มันก็จะลากไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอ่ะ
เออ
ยืดเยื้อ
นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วแปดเกมถ้า อี เอ จบที่สองเนี้ยก็
ก็แชมป์
ก็แชมป์แต่กลับกันสมมติว่ามีทีมที่แบบมันถึงเพดานอะ
เออ
สมมติต่อให้ทีมที่ถึงเพดานอยู่อันดับห้าเนี้ย
ไปปาดแล้วก็ไปกินไก่เกมต่อไปเอออี
แล้วไม่ได้ไก่เกมหน้า อี เอ ถล่มนะ
สิ่งที่เอน่าทำมายาวๆนี่คือบทความหมาย
<laughs> ใช่ครับผมนี่แหละคือความแบบพลิกผันของ Smash Rule ท่านผู้ชม
อืมมันมีโอกาสแบบเปลี่ยนมือในการเป็นหัวตารางได้
ยิ่งเกมเยอะอะหัวตารางไม่ได้ได้เปรียบนะ
เมื่อ
ผมบอกก่อน Smash Rule อะ
คือใครที่ขึ้นไปแตะแล้วก็ควรจะปิดให้ได้
ใช่นะครับผม
เพราะถ้าคุณปล่อยไหลไปถึงแปดเนี่ยอาจจะอาจจะมันอาจจะไม่ได้สวยหรูที่คุณคิด
<laughs> รู้แน่นอน
เออ
เหนื่อยฟรีนะท่านผู้ชมอ่ะ
วันนี้ต้องฝากจานดิวนะผมบอกเลย
เดี๋ยวเหรอ
แต่ถ้าเป็นจานดิวจานเอ้ยเนี่ยเขาก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขแปดเกมมาแล้ว
แปดเกม
ครับผมแต่ผมว่าจานดิวยังถือว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่
ยังเหรอคุณได้เท่าไหร่ ตอนมีคุณทำแมรู้ไหมยังผม
น่ามันสี่ห้าห้าเกมมั้ง
ห้าเกมโอเคนะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ผมว่าโอเคอยู่คือสี่ถึงหกเกมผมว่าโอเค
ไม่มากไม่น้อย
ปกติ
ครับผม
ห้าเกมกำลังสวยแต่สองเกมผมผมว่ารู้สึกไวไปหน่อยเครื่องกำลังติดเลยตอนภาค
เออ ผมผมจะผมจะรั่วคุณแล้วต่อเกมอะ
โอ้กลับบ้าน กลับบ้านไปเฉยโอ้ตรงนี้ท่านผู้ชม
เกือบบ้านไปเหวอเหวอคนที่บ้านถามวันนี้ว่าจบเลยยังลูก
เผลอๆรถยังติดอยู่เลย
เหมือนเพิ่งมา
เออนะครับผมอ่ะอ่ะดูกันนะอีกประมาณนาทีกว่าๆผมอัปเดตครับผมตอนนี้เหมือนจะมีการหาพื้นที่เล่นกันต่อนะสำหรับ บี ที อาร์ และทีม ซี เค มันกันไปโอ้โหอันนี้คือใส่เสื้อกูบังนะ
เดี๋ยวว่าไทย ใช่ครับ
เขียวมาเลย
แต่คนละทีมคนละทีม
เออ
เดี๋ยวว่าไทยเราเหงาเหงาๆสามทีมผมบอกว่าเหงาเหงากันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอินโดเนี่ยนะฮะ
เอออินโดสี่อะติดต่อกันเลย
เออถ้าไม่นับวอยแล้วก็นะฮะ
อินโดเจ็ดทีมนะเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับมาเยอะไปไหนนะฮะโอ้สิบหกทีมไม่เอาอีกเกือบครึ่ง โอ้
เหลือเชื่อจริง
คนก็เยอะแหละก็จะได้นะ
โอ้ประเทศเขาสมโควต้าเขาก็สมควรได้รับแหละ คือมันกระแสบ้านเขามันไม่มีตกแล้วไง PUBG Mobile
ใช่
นะครับผม
เอาจริงก็โอ้โหจะบอกทุกเกมก็เยอะด้วยแหละนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าใครนึกไม่ออกก็ประชากรเยอะกว่าเราเนี่ยถ้าผมจะมีสามเท่า
อืม
เราเจ็ดสิบเนี่ยเขาก็คูณไปสองร้อยสิบประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับผมอยู่ที่ PUBG กันโมบายกันแล้วร้อยเก้าสิบเก้าล้าน เกมดีทำไมอ่ะถูกปะล่ะ
เยอะไปไหน ไม่ได้อย่างอื่นแล้ว
เออ
เอาแล้วแล้วเอาอุ้ยมาแล้วดิวอยตรงนี้โปเตโต้ครับโอ้โห
แปลกๆวอยแปลกๆเกมที่แล้วก็ออกอันดับที่สิบสี่ สิบห้านะ
ครับผม
โอ้เกมนี้เสียหนึ่งครับผม
เกมแรกมาแรงฮะเกมหลังไม่เอาแล้ว
อืมจริงๆเขาเป็น Best of Erangel ด้วยนะทีมนี้
อืม
และวงถ้าวงซ้าย อี เอ อีกนะ และวงไปที่
วง วงบน
เอาละวอยกลางวงเนี่ย
ป้า
บ้านสวยนะแต่ไปแยกเล่นหนึ่งหนึ่งสองฮะเมื่อสักครู่นี้
เออแล้วไม่ตายในหนึ่งเขาน่าจะแบบเนี่ยฮะสองจิตสองใจเหมือนจะมี
จะไปกัก
มีอีกคนหนึ่งนะโอ็กซี่ครับ
อ่าใช่ครับผม
โอ้เราจะกลับขึ้นไปหาเลแซกนี่ผมบอกเลยระหว่างทางเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่รอดหรือเปล่า
มีมีโดนเกี่ยวแน่ๆ
เออผม
นะครับผม
ผมดูจากไลน์เมื่อกี้แล้วเนี่ย มาได้กลับไม่ได้หรือเปล่า
เป็นไปได้ อ่ะเดี๋ยวรอดูครับวงที่สองผมว่าน่าจะ หาพื้นที่แย่งชิงกันไปฮะแล้วก็ไปซัดกันอีกทีวงที่สามเหมือนเดิมนะ
เออแล้ววงเซอร์อ่ะมันจะเป็นเซอร์วานี่นะฮะแต่แน่ๆคือบนละเกาะบงแล้ว
อืมน่าจะไม่ไม่ไม่พีกลับมาล่างแล้วแหละครับ
อืมถ้าวิ่งมาไล่ก็นะฮะปิดเกมดีกว่า
ชัดเจน <laughs> อ่าเซรัสครับผมไม่ได้เดฟครับผมเอ้าแต่เซรัสโดนส่งมาจากเคนนี่โทดากาซีเขตเหมือนจะมีประเด็นใหญ่เรียบร้อยฝั่งนี้บูมส่งเฮลออกจากเกมไปหนึ่งเป็นริชาร์ดครับ โอ้โหเหมือนจะขับลึกเข้ามานะริชาร์ด
อืม
และสิบหกเต็มครับทีมซีเขตเกมที่แล้วคว้าเกมไหนเขาไก่
ไก่เกมเมื่อกี้เนี่ยแหละโอ้โห
เกมเมื่อกี้ อะไรกันครับนั่น
มาไวไปไวอ่ะนี่ไก่วันนี้เป็นอะไรกันนะแหมได้ปุ๊บนี่เตะตัดขาเลย
เออ วอยเกมแรกไก่เกมที่สองจบสิบห้า
นั่นน่ะดิ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมาตรงนี้
โอ้โหสีเกมบอกว่าไก่เมื่อกี้ผมสิบหกดีกว่านะเดี๋ยวจะน้อยหน้าวอยไป
โอ้เลยเชื่อว่ะอ่ะอย่างนี้ก็เป็นผลดีกับทีมที่ตามมาตรงนี้ช้ากันเอ
โอ้
อี เอ เอาเรื่อง
โอ้แล้วยังยังคงเต้นคงกว่าตัวเดียวเพื่อนเบนซี่อย่าให้เหลือรอดไปได้
โอ้โห เฮ้ยเอาดี
โอ้วันนี้แกใจมาของจริงว่ะ
คือมันเป็นจังหวะที่ฝั่ง ที ดี เค อ่ะหรือโทดักกับทีม ที เค แต่ปะทะกันเพิ่งเสร็จไงแล้วรีเทสยังไม่ยังไม่เสร็จด้วย
อืม
อู้ชิงจังหวะดีมากครับอีอารีนา
คือเรียกว่า timing เข้ามานี่ perfect เลยนะ
แล้วตรงนี้เป็นอยู่กลางวงด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหบอกเลยงานนี้ อี เอ พรุ่งนี้ คือวันนี้ผมสบายใจแล้วนะกับสามเกมของ อี เอ อ่ะแต่ถ้าพรุ่งนี้วิกฤต
ใช่
<laughs> วันนี้กับโกเตะไม่มีผล
เออกูจะไปทักเยอะ
โอ้โห อ่าโทษที
ก็ต้องต้องต้องให้เครดิตจริงอะเนี่ยคือเข้ามา
ให้ที่ให้เครดิตซีเคทก่อน
ให้โดดักเนี่ย
ให้โทดักก่อนนะ
เออแล้วก็ค่อยให้ อี เอ นะครับผมซีเคทเนี่ยคือไปไปไปเร็วหน่อย
ต้องครับผม นี่แหละมันเป็นเกมที่แบบว่า Battle Royale มันสามารถเข้ามาได้ตลอดนะมันไม่ใช่เป็นแบบสี่ต่อสี่ตลอดไปอะไรไม่ใช่นะครับเพราะสี่ต่อสี่เสร็จคุณยังไม่ทันได้ชุบเพื่อนยังไม่ทันได้ปั๊มยาคุณโดนแล้ว
ใช่ เออ ใช่ ไม่ได้มีแบบว่ายกมือมาเอ้ยเพื่อนเพิ่งขอขอ reset แป๊บอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ
ไม่มีเข้าคือเข้าอะแล้วเองเป็นการเข้าอย่างที่บอก timing ถูกต้องครับไม่ได้เสียอะไรเลยนะ
ไม่เสียน็อกด้วย
เออ
นะครับผม
นะครับงาน
เอาละครับกันยางกันยางกันยางพยายามจะ เก็บระเบิดได้
อ่านชื่อการยางเลยการช่างเลยนะ
แม่แล้วก็ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง ตรงนี้
แต่ตั้งชื่อนี่ไม่ปรึกษาช่องไทยกันเลย
อ๋อแต่มันมีคนนึงไม่ได้เข้ามานะวันนี้ผมบอกให้ ชื่อปลาคัง
โอ้โหปะ
ปลาคังลวกจิ้ม
เออช่วงนี้ซาชิมิไทยเริ่มฮิตกันด้วยนะ
เอออ่าแล้วยิงขามาแล้วแค่แนลลี่ไปเปิดเนเฟอร์โก้อีกทางด้านหนึ่งครับผมโฮมบอยโดนเหมือนกันจากซาเนฟแคนเนลลี่ซ้ำเนเฟอร์โก้จะเกมไปเฟสแคนบวกหนึ่งครับผมแล้วก็ซาเนฟซ้ำอ่ะดิบบอลอาอะไรมันอะ
โอ้โห เอ อี มากเมื่อกี้
เออเหมือนเป็น เอ อี ได้มาครับผม
นี่แกสายแบบยิงตัดขาครับผมแล้วโรสแมรี่ครับโมโนตอไปทางโดนทางฝั่งโฮมบอยฮะ
ครับ
แล้วขับผ่านก็เหมือนจะต้องผ่านผ่านยาวๆเลยฮะทีมตรงนี้เพื่อนมาช่วยไม่ได้โอ้ยแล้วเกี่ยวมาได้หรือเปล่าครับเมื่อกี้แล้วปีไข่ยิงมาต้องถอยก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ จากบนเขานะขนาดเราอยู่กล้อง observe ยังมองไม่เห็นครับริวไม่ได้ตอนนี้ผมน็อกดาวน์ไปใครวะ
นั่นน่ะดิ
ผมงงว่ะ
ก็ น่าจะเป็นโฮมบอยหรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs> โอ้มออยู่นี่เลยนะ
ผม ผมไม่แน่ใจใครเข้าไข่แล้วจังหวะแรกอะ แล้วตอนนี้อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม
โอ้โหเดี๋ยวเชื่อครับ
โอ้กลายเป็นริวเนี่ยมาตามเนี่ยยัดสเนปแบบแล้วก็ลงมา ลงมาทำไมดีกว่า
โอ้เป็นเรื่อง
เอาอย่างนี้เอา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  แล้วหมุนหมุนอุ้ยแล้วโดนนัดหนึ่งอีกนัดเดียวรถแหมรีเรียบร้อยฮะ
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ เรียบ หัวหน้าครับผมแล้วซ้ำริวไป
อืม
โอ้โห
เหงาอยู่นะมาถึงเล่นเมื่อกี้
คุณผู้ชม แล้วตรงนี้ต้องบอกว่าเข้าวงยากเลยนะ เอ อี ถ้าวนไม่ดีนี่หลายทีมแล้วก็ว่าตรงนี้แฟดแฟดอาร์คิวอาร์คิวเพิ่งเสียผู้เล่นไปกันยางกันยางเข้ามาปั๊มหนึ่งแม่ แต่สุดท้ายครับผมไม่รอดครับเขามาเททัน
โอ้โหขอปะซะหน่อยอันนี้แฟด
กันยาง โอ้เลยเชื่อครับแฟด
โอ้ได้พื้นที่ครับไปกันต่อฮะแล้วเหมือนจะมีนี่ฮะ มาต่อคิวรอแล้วครับ บี ที อาร์ได้ยินทรงซุ้มเสียงเมื่อสักครู่ครับจ่อรอเลยแล้วเจนฟอร์ตรงนี้ในบ้านเหลือคนเดียวครับ
อืม
อาร์ คิว อย่างที่บอกครับแม่อย่าไปดูไทยเยอะฮะท่านผู้ชมเป็นอินโดก็ไม่ต่างเราเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับผมแต่เมื่อสักครู่นี้เหมือน อี เอ จับทองพื้นที่ได้สวยรวมไปถึงแวมไพร์นะ จากซ้ายเหมือนจะโล่งเลยครับ
อืม
ยังไงเกมนี้ต้องมาครับ
มาแล้วดิ
เอาละท่านผู้ชม
หรือยังไงหรืออย่าไปทัก
ทักได้ทักได้บอกให้เอาให้ อ่ะเฮลครับผมมูมาเฮลเสียไปหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดาย
ใช่ครับ เนี่ยโอ้โหจุ่ม หมุน <laughs> หมุนอ้อมเลยฮะไปซ้ายบน
สมมุติว่าถ้า Super Weekend สัปดาห์หน้าสมมุตินะ
ครับผม
สิบหกทีมเดิมก็คือไม่ต้องเล่นแล้วนะ
อ่ะหมาย
เข้า grand final ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หมายถึงว่าถ้าได้เข้าสองรอบ
เนี่ยถ้าเป็นหกสิบหก สิบหกทีมนี้ใน Super Weekend สองอ่ะ
มันจะไม่มีเรียกว่า แคนดิเดตใหม่ขึ้นมาแบบว่ามามาเอาเอาแต้มไป
เออ
grand final เพิ่ม
เออ
เออแบบ
ถูกต้องมันก็จะไม่ต้องเล่นได้เลยเขาอาจจะพักการแข่งขันไปเร็วนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นตอนนี้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวดิ
โอ้โหให้เกียรติบาซ่าหนึ่ง
นี่ครับผม โอ้ตรงนี้อ้าวล่ะเฟสแคนเหมือนจะเข้ามาดักรออัลเตอร์อีโก้ครับผม
ครับผม
คัปเปอร์คิวคิว
แล้วเฟสแคนบอกว่าเอาหมดทั้งนี้เองฮะ
อืม
ตอนนี้ต้องโดนหลบก่อนโอ้โหโกดังนี่ปากประตูมันจะกว้างๆหน่อยต้องระวังนิดนึงฮะ
เก็บรถให้ดีนะครับ ดีโฮมบอยเอายังไม่จบฮะหนีมาเจอแฟดแต่แฟดโอ้โห โดนสวนมาจากไซยามิวและไซยามิวไม่น้องในประเด็นปั๊มเลือดได้นะครับแบบนี้
อืมขออีกนัดเดียว
ไม่ได้
เอาเนี่ยแล้วเป็นวินครับมายิงแล้วกันแล้วรีบเปิดน็อกตัวแรกก่อนคลิปตันครับเราโดนสวนมารถแมรี่เอาให้หมดตรงนี้เฟสแกน
เฮ้ยมาชาร์จว่ะ เฮ้ยเขามาชาร์จแล้วนะโอ้ยวงเหลือเชื่อครับ
เฮ้ย
กลางวงอย่าง อี เอ หลุดเกือบหลุดครับ
โอ้มันมันไปเซอร์เวอร์นี่แต่ไม่ไปกลับลงมาแต่ก็ไม่ถึงรถฮอกไม่ใช่อ่ะโอ้โหทั้งบนทั้งล่างอ่ะผมบอกเลยเอากลางเลยนะ
โอ้วง พี ที อาร์ หวานเจี๊ยบตรงนี้ เอ อี กับเฟสแคนเสียเอิร์ธอยู่นะครับเอิร์ธต้าเอาไปโอ้โห
เฮ้ย
ลูกนี้ชี้แนะเลยครับผมชาโค
โอ้ยังแรงครับผมแตกพ่ายไปครับ เอ อี โรแมรี่ครับได้แต่โบกมือบายบายครับทิ้งเพื่อนไปเลยแต่ว่ากันดารี่บอกจะไม่
นี่ ไกลไปแล้ว
ชาร์จโอ้ยกล่องมันขึ้นยากนิดนึงนะเมื่อกี้
ใช่โอ้โหแต่ต้องบอกว่าเฟสแคนนี่สู้ได้ดีจริงๆนะในการ fight รับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูน็อกดาวน์ลงไปแล้วโดนซ้ำมาจากเกมโดยบ็อกซี่ของวอยบอยต้องเข้าต่อมาตัดภาพมาแวมไพร์เข้ายังไงครับผมตรงนี้เป็นแบบว่าป่าหมดเลยนะ
นั่นน่ะดิ โอ้โหดูฮะมันแม่จะหาข้อมูลข้อมูลก็แอบยากครับรู้แต่ก็ถ้าจะเข้าสู่สี่ห้านี่อาจจะแตกเลยนะ
อืม
โอ้โหต้องค่อยๆเดินแล้วครับตรงนี้รถน่าจะหมดสิทธิ์ใช้นอกจากทะลุไปเลยก็แบบพาย
โอ้ทารอนเล่นขอบวงเป็นขอบวงที่ซุนจัดเหมือนกันและเป็นทีท้ายถึงด้านหนึ่งได้ว็อกซี่น็อกดาวน์ไปครับ เซลดูฮะเราจะ move ต่อยังไงครับผมบ้านนี้
เรดแคนลืมนิดหน่อยไหม
เอาไงเฟสแคนยังอยู่ด้านนอกหาที่เล่นก่อนแล้วเป็นอ้า โรเมลี่คิวสติลไปครับ เลยเชื่อ
ชื่อไปขึ้นอีกด้านนะ เนี่ยสลายยาเลยครับทิ้งเพื่อนแล้วก็ไปโมงฮะหาแต้มซะหน่อย
เฮ้ยเฟสแคนเอาเหรอ
โอ้ถ้าได้ตรงนี้สักสามคิวนี่ผมบอกเลยครับมีภาพนะเพชรแคนตอนนี้
สวยนะ เอาละดูกันตรงนี้แวมไพร์แวมไพร์กับใครกับเฮล
เอล โอ้เราเจอกันบ่อยหรือเปล่าไทยกับไทยฮะ
โอ้ไทยไฟ ไม่ชอบเท่าไหร่นะตรงนี้ โอ้แล้วเขาเนตดักเอิร์ธโอ้ยข้างหลังมีแฟดอีกเฮ้ยเอิร์ธเหมือนจะโดนแซนด์วิชนะเฮ้ยระวังเลือดดำโหเหลือเชื่อนะ
โอ้แล้วโดนเอคูแต่ก็ไม่น็อกเหมือนกันนะเออแต่ว่ากันนะนี่กลับมาจ่อขวาแล้วล้อแมรี่ไงไปเก่งคนเดียวแล้วดิ
สวยจัด ไอ้คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะเหรอสำหรับโรเมลี่เทอร์นี่เคไปได้วอยอีกหนึ่งครับผมเอ้าเฮลโดนน็อกจากเหมียวล่าครับผมไทยซัดกันนะแล้วเรียบร้อยก็เลยแวมไพร์ปิดเฮลจบไปอย่างล่องว่องไวครับผม
เออ โอ้
โอ้
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะคนกันเองทั้งนั้นนะท่านผู้ชมฮะแล้วเดนนี่เคไปยิงวอยมาเฟกแกนชาโคเมื่อกี้โดนท็อปแล้วโบมาแจมแฟดมาจากไหนครับโอ้โหกำลังจะนัวอยู่กับทารอนด้านหน้ายังปิดไม่ได้ด้วยคานารี่
อืม ใช่ครับผมระเบิดลูกนี้มาชอปเปอร์ระวังนะน่ะชอปเปอร์เกือบน็อกนอนทันหลังแตกแล้วเป็นคานารี่ได้เอ็กเซลมาเหลือคนเดียวต้องรีบปิดต้องรีบปิดนะไม่งั้นแฟดหลังโอ้โหแฟดอย่าง
ตัวเดียว
โอ้มือที่สามนะงดงามเสมอจริงๆครับ
โอ้นักท็อปเลยฮะแกยิงฟรีจัดด้านหลังแล้วก็จะปิดได้มันติดอยู่ในห้องน้ำแล้วคานารี่ค่ะลบหน่อยไม่ผลกระสุนนัดสุดท้ายมาลากไปตรงนี้เป็นเทอร์นี่เค โอ
เฮ้ยอี
้
เอ วนมาเอาอีกครับผมโอ้โหเฟสแคนสวยจัดนะจริงๆ teamfight ผมว่ายังชนะแน่นอนแหละแต่ว่าโดนแจมครับ
ใช่อะกำลังดีเลยนะ
เออเออซาเอาละครับห้องน้ำนี้โปะสโมกยาวๆครับผมแล้วโดดออกมาซัดแต่
โอ้
ดี บี เอส มันคมกว่าระยะนี้แต่เทอร์นี่เคมาเคมเอาสิเอาแล้วฮะ อี เอ จะปั๊มปั๊มคิวแต่เทอร์นี่เคยังมาออกรถแม่โดนแมรี่คนเดียวเฟี้ยวยังเลยอ่ะ
โอ้แล้วแกไม่สนไอ้ฮะไม่สนว่าใครจะหน้าไหนจะไทยจะอินโดฮะแกรวบหมดตอนนี้โรแมรี่ก็ไปก่อนแล้วครับอีกหนึ่งทีมว่า
นี่ไง มาดิ มาดิ
อี เอ
มอแมนของแท้แล้วตรงนี้ยิงมาแล้วมอแมนน้องไปโบน้องด้วยจากเจ้าเกอร์ อี เอ มาเล่นกระจ่าฝูงครับผมผมบอกให้ไม่ควรนะ
เออแต่จะตัดหมดนะผมบอกเลย โอ้น็อกอยู่ต้องขยับตัวเนินหน้าผาตรงนั้นนะแล้ว เอ็น ซี ทู ขับรถไปชิดเลยเหรอ
ขับรถไปโชว์ได้รู้ว่านี่คือจ่าฝูง
อืมนี่ฮะ
แล้ววงเป็นไงวงเป็นไง บี ที อาร์ แล้วโอ้โหวงดูดิคือถ้าหลุดบ้าน บี ที อาร์ นี่ไม่มีบ้านเล่นเลยนะ
นั่นเลยดิ
มีแต่บ้านทางขวาผมกับปั๊ม
โอ้ประเด็นคือขวาไม่มีทีมไง
อืม
แล้วไปติดใจอะไรซ้ายกันนะตรงนี้บูมก็จะขึ้นมาตรงดีเซเวียบีอาร์จะต้องออกบ้านครับวงต่อไป
แฟดของวงนั่นเนี่ยแบบนี้
เอาแล้ว
ดูดิทางขวามีแค่เขาครับ
เฮียน่าจะเอาหรือเปล่าแต่เมื่อกี้แวมไพร์ก็เหมือนจะติดอยู่หนึ่งทีเหมือนกันครับด้านซ้ายฮะ
กูบักหรือปะ
ใช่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 
เอาล่ะท่านผู้ชมแวมไพร์กูบักซัดกัน
ถึงเวลาถึงเวลาเหมือนกัน
ถึงเวลาแวมไพร์กินกล้วยแล้วนะทั้งข้าวกินกล้วย
ถึงเวลาจะล่วงเลย <laughs> เรดบูอย่าเพิ่งใจไหนคอยเพื่อนโอ้แล้วเป็นไม่ใช่ใครไหนไกล อี เอ อีกแล้วฮะ
เลดปูยังยังรอดนะท่านผู้ชม
แล้วมุมนี้
มุมนี้ฟรีจัด
อย่าพึ่งเพื่อน
โหซุนซุนจัดซุนจัดประหลัดบอก นอนเล่นไป
พอก่อน
แล้วดูเขาจริงนะโอ้โหรอดใต้ท้องรถ
โอ้แวมไพร์ฮะ
กระสุนหมดเมื่อเมื่อไหร่ครับ
ผมไม่ดีเลยนะมุมนี้ ผมบอกเลย
ตรงเดียว อี เอ เกมไปแล้วโดนยิงฟรีอ่ะ
ใช่โดนจั่วมาหลายด้าน
เฮ้ยอีเอมาแล้วดิแต่ อี เอ เหมือนจะต้องโอ้ยถามจริงครับผมซีอุด
โอ้อย่างนะอย่างฮะกระสุนน่ะยิงไปบ่อยๆก็ใกล้แล้วนี่ใกล้หมด
อืมใกล้หมดนะ
โอ้แต่ว่า อี เอ เมื่อกี้ลงมาครับจะไป ฉากกับทั้งแฟดครับด้านขวาหรือเปล่าครับเมื่อกี้
อ๋อกูบักวนไปวนมาวอยยังอยู่นะ เซต้าแต่ว่าสองเกมล่าสุดของวอยไม่ดีเลยนะครับ
นี่ผมหาอยู่แวมไพร์ไปเอานี่ไงแล้วดูครับไปยิงแฟดตรงข้ามได้เลยครับออกปลายสโมกมาหรือเปล่าแล้วในบ้านนี้เจนฟอร์สโอ้โหจุ่มอยู่นานเขาอาร์คิวมาแล้วจ้ะบูสปอร์ตสามคน
เจอตัว เจอตัวเหรอ เช็คชื่อเช็คเห็นแล้วเจนฟอร์สยากนะครับที่จะรอดออกมาปาดหนึ่ง
อันนี้
โอ้เป็นลูกซองชักไอ้ลูกซองแฝดเรียบร้อยครับผม เอาอย่างด้านหนึ่ง บี ที อาร์ ผมไปตัดกูบล็อกได้ก่อนอ่ะยังไงแวมไพร์อ๋อจะขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ โอ้กูบล็อกเราระเบิดมาเซต้าไหวไหม
หลังเปิดนะอย่างนี้หลังเปิดอุลาน่ามีสกิดรถมาครับ บี ที อาร์ มุมนี้กดกดได้อยู่
ปืนสโมคครับผมจัดไป โอ้เฮ้ย อี เอ หกคิวยังคิวเยอะที่สุดอยู่นะตอนนี้ในเกมนี้ถ้าไม่นับเฟสแคน
ยังเอาทุกเกมมาเอาเยอะตลอดนะ
เออเอาละ
โอ้แล้วจอดจอดอย่างนี้เลย
โอนมาเจอ อี เอ เหรอ
เธอนี่เคเธอนี่เคเห็นแล้วล่ะแล้วมีตัวหลังอีกช่วยยิง
โอนมาเจอ อี เอ แบบนี้ไม่ดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เข้าข้อเกือบทุกคนแล้วดูดิเพราะ
โอ้
เห็นจนได้ครับ
โอ้มุมหลังคาเจ้าเกอร์ฮะค้ำแม่ค้ำกดจากด้านล่างนะผู้ชมฮะ
โอ้โห ยิงทุกทีทั้งแวมไพร์ทั้งกูบักเอียรีน่าเขี้ยวกาดสุดๆนะครับผม
นี่บอกฮะไม่มีเช็คชงเช็คชื่อฮะเห็นคนเป็นยิงก็ตอนนี้
จ่ายระเบิดลูกนี้ย้อยมาเรียบร้อยครับผมเทอร์นี่เคเก็บไปอีกหนึ่งลูกมันตกหน้าต้นไม้แต่วิ่งมาโดนเหลือเชื่อคือมันตกฝั่งนี้แต่ไออาโนเอวิ่งไปโดน
เอา <laughs> ระเบิดไม่ได้ดูดคนนะผู้ชมคนดูดระเบิดตรงนี้
เอ อ โอ้แล้วเก็บไปอีกสองคิวฮะตรงนี้สำหรับเอียรีน่าแปดคิวผมถามจริง อี เอ กินอะไรมาครับ
โอ้เดินไปทำไมก่อนเมื่อกี้เพื่อนแม่คุยกันหน่อยนะ อือ
โอ้โห
แล้วตรงนี้ผมบอกเลย คนสุดท้ายอะ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี ไม่ เค เอฟ คิว นะ
เคฟคิวเคฟคิววันแรกผมก็เกือบลง ผมจะขึ้นมาผม
เกือบอร่อยเลย
เกือบอร่อยช็อตนี้เซต้าเอาละนอนแบบนี้เซต้าเพิ่งเห็นตำแหน่งล่าสุดเรียบ
อร่อยแน่
เรียบร้อยครับผมกินไป
วิเดียว โอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ไงไปเกิดครับท่านผู้ชมฮะวอยแล้วลุกขึ้นมาวิ่งวิ่งหมุนกระโดดเข้าเรียบร้อยไม่รอดครับเศษทางฝั่งของ บี ที อาร์
ใช่ครับผมตอนนี้เหลือทั้งหมดแค่หกทีมครับแต่ บี ที อาร์ กับบูมต้องซัดกันก่อนเข้าวงด้วยนะครับแวมไพร์รอกินครับผมเนตตี้ระเบิดเก็บเรดเฟสไปบานแตกแล้วเดินเลยหรือเปล่าเนตตี้โปะสโมปิดวิชั่นด้านหลังช่วยไม่ได้แล้วจั่วมาของเวซี่เฮชใส่แลมโบโอ้โหแล้วสไลด์ไม่ได้เทนนี่เคแบ่งพักแบ่งไฟกันไปแล้วครับผมเนตตี้เดินมาชิดเดินมาชิดแล้วดูว่า วี พี อี ไหลตายเทนนี่เคไปครับลาซารัส ขึ้นมาชุบครับผม
เริ่มอยู่ เริ่มอยู่ยากครับ บี ที อาร์ โอ้แล้วบูมบูมขึ้นมายิงหลังฟรีครับตรงนี้
บี ที อาร์โดนสองทาง
บี ที อาร์ ครับโอ้ยามี่แล้วยังไงจะเนเติมซ้ำเลยหรือเปล่าในบ้านโอ้โหเอาตัวไกลด้วยครับแบบนี้รอบมากหรือเปล่า
อุ้ย บี ที อาร์ ยากนะฮะ แล้วโดนกดมารีวายยังไม่น็อกครับผมหูยสโมกเหมือนไม่ช่วยอะไรเลยม็อกต้าจ่าย damage เกือบร้อยครับผมมุมนี้
ใช่ครับโอ้กลายเป็นบูมเนี่ยยืนดูเลยนะตาปิบๆแล้วก็ยิงแบบโอ้โหทั้งสองทีมนะครับผมบอกเลยว่ามีแต่เสียกับเสีย วี อาร์ แล้วก็ดีเซเวีย
<laughs> ยิงไปเหอะครับผมเดี๋ยวก็โดนเองครับมุมนี้มันมีผู้เล่นเกือบทุกที่ในบ้าน
ใช่ฮะสักรูนึงอ่ะ
เออแล้วเลสเฟสน้องดาวไปขึ้นมาปั๊มเลยเนตตี้มองตาไปได้รีไวท์ครับผมแล้วเหมือนจะโดนซ้ำด้วยครับมุมนี้เนตตี้ซ้ำไปก่อนครับโอ้บูมกินตรงนี้หมดไปต่อข้างในเหลือแวมไพร์แฟตแล้วก็อีอารีนาครับ
เออดีเซลขอพักแป๊บอย่าพึ่งเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเราตาชิดมาแล้วก็ยามเมจะเดินเข้าหน้าต่างบ้านชั้นหนึ่งแล้วโอ้โหพุกเดชมาเมื่อกี้จังหวะชิ่งยังเดินหลบรอดไปได้ก็แต่เรตี้ก็ยังไม่น็อกท่านผู้ชมแล้วก็เจ็บเหลือเกินด้านในแล้วพยายามมี่ยิงอย่างที่บอกจากด้านนอกครับยังไงก็ต้องมีโดนกันบ้างแหละครับโอ้โหเหลือเชื่อ
โอ้แล้วซ้ำไปสองเลยจังหวะนี้บูมเข้ามาเคมไม่เสียผู้เล่นสักคนครับผมตรงนี้ บี ที อาร์ ยังนอนเนียนอยู่ในบ้านนะซึ่งบูมเนี่ยรอเคลียร์บ้านนี้เสร็จแล้ว บี ที อาร์ เจอกันเอาฮะเนตตี้จะรอดไหมไม่ผมว่าไม่รอดหรอก
อืม มันเป็นบ้านที่ ได้เปรียบกี่โมงเนี่ยผมว่านะ
โอ้โหได้เปรียบแค่ตอนแรก
คือ เออ
แล้ววินไปเปิดหัวมอแมนครับผมแม่วินตรงนี้เหมือนจะไปสร้างความเสียหายเอ็นหนักนะ
ใช่ครับคือถ้ามีทีมจริงเนี่ยพลาดไปพลาดมาอย่างบอกเฟโร่ครับเฟโร่เลยคือนิ่งอย่างเดียวแล้วไม่ต้องทำอะไรฮะท่านผู้ชมฮะเก็บตัวเก็บใจเอาไว้แล้วเวลาไปปาเนตโดน
อืม
เอ็น ซี ทู มาฮะแหม่แวมไพร์
แล้วดูเหมือนอี เอ วิกฤตนะตอนนี้โดนทั้ง N โดนทั้งแวมไพร์แล้วก็แฟตด้วยครับผมเรียบร้อย เอ็น ที ทู โดนซ้ำจากเกมไปเนตตี้ยังป่วนไม่เลิกครับผมมุมนี้แต่ว่าถ้าหนีไปเนี่ยเจอทางด้าน บี ที อาร์ นอนรออยู่ด้วยนะฮะ
อืมแต่ถ้าบูมไม่เอาเนี่ยโอ้บูมไปครับแต่ว่าทิ้ง
บูมน่าจะดักในวง
ทิ้งยามี่คนเดียว
เนี่ยเห็นไหมดักในวงละ
อ่าสองทีมสองคนนะอยู่ในบ้าน
แล้วแฟตมาปิดแวมไพร์อ่ะท่านผู้ชมจ๊อบ
โอ้
อ่ะมาเตะมาซัดกันเองละ บูมบอกรอกินคิวเดียวเผลอๆไม่ได้ด้วยเผลอๆบูโซไปกินทั้งคู่เรียบร้อยครับผมเนตตี้ได้มาเอาไงเนตตี้ออกไม่ได้นะผมว่า
มวยถูกคู่ โอ้ โอ้มาเตอรี่นะแต่แบบมาหน้าต่างนี้ก็ยังโดนนะหลบหน้าต่างไหนก็โดนมันโอ้เต็มบ้านนะผู้ชมมาอย่างที่บอกไป
อืมแล้วบูมเอาหันไปยิงแวมไพร์เฉยเลยแต่เอาเจ้าเกอร์ไปยิงแฟดแล้วลาสลัดโดนบูมเก็บไปโอ้โหสามต่อแต่แฟดปิดอีอารีนาจบอันดับที่ห้าแล้วครับผมโหแต่เกมนี้ rank point ก็ดี kill ก็เยอะ
โอ้ยแล้วรอบนี้รอบแล้วเป็นทีมสีเขียวรอบนี้เป็นแฟดมาเหรอฮะเวียดนามอะเออก็จะผัดกันขึ้นผัดกันลงหรือยังไง
โอ้ แวมไพร์มาไหมเกมนี้สามคน
โอ้โหต้องมาแล้วดิ
แต่พื้นที่ยากนะ
โอ้โหแล้วแฟดครับแกเข้ามาเทคพื้นที่ตรงกลางแมปเลยครับวงที่เจ็ด
แต่ผมว่าบูมได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะ
โอ้แกรีบมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีซะทีเดียวก็แฟดฮะ
ครับผม
ต้องดูการขยับตัวของบูมนะถือว่าเป็นตัวกำหนดเลยครับให้กับแวมไพร์
ปาเน่ลูกนี้ไปแม่ปาไปตรงนั้นไม่มีใครนะ
มาไปไหน
เออลาเลสบูนอนเนียนๆฮึบอันแน่หลบทัน
โอ้โหวิ่งออกไปก่อนแล้วครับ นี่ท็อปบักกี้ตรงนี้ยังหมุนเล่นต่อได้ฮะ หวังพึ่งบูมครับตอนนี้แวมแวมไพร์ของเรา
เออให้เขามาตีแฟดนะ
เออ แต่เหมือนจะตีเรา
<laughs>
แต่ด้วยโอ้โหความเป็น high ground ของบูมนะท่านผู้ชมอะ
เออแต่บูมมันจังหวะเดินออกมาหาก็ อันตรายอยู่นะครับ
ใช่ฮะ แต่ว่าพื้นที่ได้เปรียบจริงไม่ได้เปรียบฮะแต่ถ้าออกมาเยอะนี่ก็โดนน็อกอาจจะโดนสวนได้
เอาละครับแวมไพร์เป็นทีมเดียวนะครับที่มีผู้เล่นอยู่ในวงครบสามครับผมณตอนนี้อะเฮ้ยแล้วแฟนขับรถไปแบบ ไม่กลัวอะไรเลยนะ
นั่นน่ะดิ กลัวบ้างก็ดีนะ
แต่บูมออกมาไม่ได้จริงๆนะต้องรอตัวปั๊มออกไปก่อนไม่งั้นโดนตัวไกลกดหัวนะครับ
โอ้ยเอาละตาแบบว่า ไม่ไม่ไม่มีลุ้นนะลูกนี้ แล้ว
เรียบร้อยครับผมบูมออกต้าครับไปเก็บได้ก่อนตรงนี้
แยมสักหน่อยได้ไหมนี่แล้วไม่ทันขาดคำก็พูดไปก็เกิดขึ้นครับแม่เป็นโบฮะของแฟดโดนสติลมาจากทวงแวมไพร์ฮะ
ระเบิดนะแอบนี่
โอ้สโมกได้อยู่ครับวิน
เฮ้ยถ้าเขาว่าสี่เกมอาสามเกมไทยเอาหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยเลดบูครับผมตัวใส่วินไปนี่เลดบูของพี่
อย่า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 พาที่จะปิดอย่าพาจะปิดตับเดียวโอ้
สวย สวยปะ
ได้ไหมได้ครับ
ได้ครับผมปล่อยตรงนี้ขึ้นมาปาดของกิววี่สวยงามได้คนปิดอีกเอาเลยครับแวมไพร์อุ้ยสองคนกิววี่กับเลดบูแต่เสียดายอย่างหนึ่งคือเลดบูไม่มีหมวกอะถ้าโดนสวนมาหนึ่งเม็ดเนี่ยถึงน็อกครับผม
ใช่ครับต้องระวังครับแล้วตอนนี้เมลล่ายังน็อกอยู่ด้วยครับแล้วยัมมี่ปูเองต้องรับขวารับซ้ายครับแฟดโอ้แล้วยัมมี่เป้าไปอะไรวะน่ะโอ้โห
ยิง ยิง สวยจัดอือหือ
เป้าเป๋
เอาเป๋ซ้ายมาเลดบู มั่นใจแล้วครับผมตอนนี้กำลังหาจังหวะอยู่ เรียบร้อยครับผมบูมยัมมี่ได้แฟดออยเกมสองทีมครับผมแวมไพร์สามบูมสอง
อุ้ย แล้วเลบูยิงยัมมี่เหลือสองเท่าอกตาเมเตอรี่โอ้แล้วกลับมาชุบเมลล่าได้ด้วยเอาแล้วนี่แบบนี้คดีพลิก
มาดิ มาดิแต่คิววี่ไม่ให้ชุบนะขึ้นมาคิววี่จั่วสองคิววี่จั่วสองไป
ใจสู้ไว้เรดบูอย่าพึ่งพลิกใจเย็น
เฮ้ยสวยคิววี่ระเบิดลูกนี้
ลูกนี้ เนต
คัดมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่มันแม่มันเช้าเกินไงมันเลยไม่ไม่ถูกมันเบอร์
<laughs> โอ้โหยังยังไม่ใช่เหรอ
เออยังไม่ได้เวลาดีครับผมหามุมอยู่ว่ากิววี่เมลล่ากิววี่เดินมาเฮ้ยทางขวาน้องชายอย่าไปอย่างนั้นสิ
ยังไม่ใช่ทางนั้นเพื่อนใจเย็น
เอาแล้วกิววี่เจ็บนะจังหวะนี้เขาแฟดเขาแฟดมาเขาโปะขวากิววี่ต้องเอาตัวรอดนะฮะผู้ชมสามต่อสามแวมไพร์หรือบูมตอนนี้ต้องการธงไทยขึ้นสู่ winner winner chicken dinner นะ
โอ้แล้วเนตเหมือนจะเหลือแค่วามพายหรือเปล่าเหลือสามลูกแล้วตัวน้องบูมออฟ
แต่ผมบอกเลยเหมียวล่ามุมนี้มุมอร่อย
บูมออชั่นเหลือแค่แฝดแล้วกันเฟรม
แตก
เอาแล้วฮะกินไปหนึ่งแล้วยัมมี่ออกมารับเต็มเต็มฮะเนตลูกนี้
อุ้ย เนี่ยลูกนี้เห็นอะไรครับเรดบู
นั่นน่ะดิเห็นอะไรไม่รู้แต่ว่าน็อกแล้ว
เอาแล้วครับผมแม่มาดิทุบไหม สายเปิดเห็นไหมเมลล่า เมลล่า
กินนิ่ม กินนิ่มหรือเปล่า
เอ้ยแน่ชุบนะ
ไป
ไฟเรียบ
ฮึด
สวยจัด
เอ้ย
ไฟลามสวยมาก
ลามทุ่ม
เอ
โอ้ย
อไปดิสามสองของแท้ยูวี่มุมนั้นต้องยืนต้องยืนขึ้นมามาเตอรีสามสวยงามเออเจ็บนะ
ตรงนี้ไม่พลาด
เป่าสวยงามตัวไกลหนึ่งแล้วเรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ตแล้วดูดิเขาเอาผมขึ้นไปข้างบนเป็นไงบารมี
แวมไพร์อีสปอร์ต เอาเป็นคนกินไก่เหรอ
เออ
โอ้อย่างชอบเลย
เหลือเชื่อนะครับผม
โอ้ คุณนี่
Don't come by you not again อ๋อ คือพูดถึงเซมนาย นี่
คุณนี่
ไง
คุณนี่ทำถึงนะ
เป็นไง เอาให้ ผมบอกให้ ผมเอาให้แค่นั้นแหละนะครับผมสุดยอดครับแวมไพร์หลังจากสองเกมแรกคุณจ๊อบ
โอ้แบบ